สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมกับคลิปนี้ครับ อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายอาจารย์สายบุญครับว่าหันเลข ล่างเพิ่นเข่า แปดห้าห้าแปดครับผมเลขแต้มเพิ่นเข่าแต้มล่างสามเด้อครับผมครับคลิปนี้เพิ่นจะมาสรุปถึงเลขล่างแล้วก็เลขบนนํครับพี่น้องเนาะ ครับเลขบนและเลขล่างชุดสรุปโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับผม กับแนวทางตัวเลขอาจารย์สายบุญครับ แล้วก็มี เลขหลวงตานํครับพี่น้องเนาะจังคอยสอบถามกับอาจารย์ครับผมครับในคลิปนี้ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขอาจารย์สายบุญวัดป่าเก่ามาเชียร์ก็ขอ ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม คลิปนี้ก็จะมาสรุปตัวเลขเนาะอาจารย์ครับผม ครับ
ครับครับเอา
โค้งสุดท้าย
เบิ่งเลขบนไปนำในจากงวดนำเบิ่ง
ครับผม เลขบนนำ
ฝนฝนตกว่าทางฝนครับผม
ตกตั้งเมื่อคืนนะอาจารย์ตอนนี้ก็มีด้านเป็นคึมๆครับผม
ไปปล่อยเนาะตัวนี้กำลังลงเม็ดไปปล่อยให้กันทางพี่
ครับ เป็นวานมาตรทาง
ครับ
บึงการหมดแล้วครับผม ของค่าย
อืมแม่น
ครับ
ต้องสีขึ้น เป็นจังไดเนาะ เลขบน มาตัวใดแห้งงวดนี้ทางบน
ทั้งพุ่น ทั้งซองก็จะมีพวก หกเนี่ยแหละอาจารย์ครับผม
หกที่โอ
แม่น้
จับได้บ่ตะกี้ผมมีมีอยู่ได้เลขดับอยู่ได้เลขปนาลงทุนอยู่ได้บนอยู่ได้
ครับผม ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวก็จะว่าแต่ว่างวดนี้เลขคือว่าเขาเขาเจ้าบันไดเนาะทางคือบ่งามไป
อ๋อเลขบนอาจารย์ครับ
ครับครับเลขบนเอาเลขเอาเลขติดบนเนาะสามตัวเลขสูตรสูตรเสือล้านกินละ
ครับผม
อ่าห้าเก้าสี่นะครับ
ห้าเก้าสี่ครับผม
ตัวประกบ
ตัวประกบ
สองเจ็ดหนึ่งครับ
สองเจ็ดหนึ่ง
ออกมาแล้วถอดมาเลขวิ่งวิ่งสองตัววิ่งวิ่งห้ากับเก้านะครับบน
วิ่งห้ากับเก้าครับผม
ครับครับ เน้นเน้นที่เลขหาถ้าหากับผมจับ สองห้า
สองห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
สองเก้า
สองเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับผม
หนึ่งเก้าครับโอเค
หนึ่งเก้า
จับอยู่นี่แหละครับผมเอ่อคันคัน
ครับผม
เอฟ ซี มักซี่กับ ตัวประกบกับสองสี่ สี่สองสี่เจ็ดสี่หนึ่งสี่ก็ได้
ครับผม
ครับครับ
เสือนอนกินบน
ครับ สามสามตัวจากสี่เม็ดเนาะ
ครับผม
หกสองห้า
หกสองห้า
หกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้า
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
ห้าหนึ่งเก้าครับ
ห้าหนึ่งเก้าครับผม ครับ
ครับ
สี่คู่ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งอาจารย์กับว่าได้ให้ เลขบนโดนเลยนะครับผมครับ
ครับครับ วันนี้ว่ามัน มาบ่คือหมู่ไหม
ครับผม
<laughs> แล้วเลข
<laughs>
เอ่อ เลขที่ว่านาลงทุน เลขดับผมมันก็เอาลองเบิ่งว่ามันดังแห้งอะนะมันเสียวอยู่ปะ
ครับผม ครับ
สำหรับเลขบน มันสิมีสองคู่ฟังเบิ่งไปก่อนเด้อซี่
ครับ
เอ่อ ดังบ่หกสามสามหกนี่
ดังอยู่อาจารย์
ของผมมันบ่น่าลงทุนเด้
ครับ
กับหกหนึ่งหนึ่งหก
สามหก
ก็ผมผมเห็น ครับ สามหกหกสาม
ครับผม
ผมเห็นเพิ่น เห็นลงไลน์ไงเขาเมนหกสามไลน์อยู่กันลองมันเป็นเลขคือตะกี้ล่ะเลขบ่ลงทุนคือตะกี้ล่ะลองเบิ่ง
ครับ
ครับเฉียวอยู่ป่ะ
แต่ว่าอาจารย์หกไม้แต่ว่าไปหลักลอยเนาะ
แม่นแม่นครับมันมันไปติดอยู่หลักร้อยหก
ครับผม
ฉันว่าได้ก็หกสองกันละเลข
ครับ
ครับเม็ดเม็ดเดียวบนก็หกสองหาเลยครับสองหาเลขลักหาเลย
แม่นแต่หาได้ไปติดดับปูเลย <laughs> ติดดับปูศรีสะเกษครับ
ครับ บอกว่า เบิ่งหันเบิ่งกระดับแปดบ่แม่นบ่
แม่นดับแปด
เออ
ครับ ซี่กับแมน
มันก็มาแปดล่างด้วย
ครับ
มันก็มาแปดล่างอยู่เด้
แมนครับผม
ครับแปดห้าห้าแปด เอามันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้คือว่าแล้วเนาะเอฟซี
ครับผม
ครับลองลองเบิ่ง
เอานี่แหละครับผม เลขบนอาจารย์สายบุญครับผม
ครับ เน้นเน้นชุดอ่า สองห้าสองเก้านะครับเลขอันติดเก้านี่คือสองเก้าเลข
ครับผม สองห้าสองเก้า
ครับ ครับ
สองห้าและสองเก้า
ครับ
เอา สรุปลางครับผม
ล่างน้ำบ่คนก็
สรุปลางน้ำอาจารย์
เอาล่างบ่น้ำ
ครับผม
ครับครับเอา ล่างก็คือเก่าเลยครับวิ่งศูนย์กับสอง
ล่างศูนย์กับสอง
ครับผมสิจับ แต้มเด่นยางละตัวให้ลดลงมาจาก แต่ก่อนมันหกแปดชุดเนาะ
ครับผม
ปกติต่อตัดลงมาเหลือสี่ชุด แต่เหลือ ศูนย์เก้านะครับ
ศูนย์เก้า
เก้าสอง
เก้าสอง
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
แปดหนึ่งครับ
และแปดหนึ่งครับผม
ครับยางละแต้มแต้มแต้มล่างเขากะ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งแปด ครับตัวเน้นเลย
เก้าหนึ่งแปดครับผมแต้มล่าง
ครับ ครับผมเน้นแปดหนึ่งคือแต้มเก้าละมีตัวเดียวคือแปดหนึ่งที่บกเขาโม
ครับ
มันมันเป็นมันเป็นแต้มเด่นนะแต้มเด่นวันนี้ผมเด่นเก้าเด้
เด่นแต้มเก่า
ครับแต้มเก้าครับผม
ศูนย์เก่ากับแปดหนึ่งครับผม
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขล่างนี่ ก็ อาจารย์ก็ ไล่สูตรให้เบิ้งอยู่ครับผมกับเขาดีมากครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ติดศูนย์ครับผม
ครับครับ
งวดนี้ติดศูนย์นะครับผมครับเลขล่าง
ครับ
ศูนย์นี่
เบิกลางสูตรนี้คือติดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองตัวเลยได้เลย
ศูนย์สองตัวอาจารย์ก็เลยเอา สองมาใส่ครับผมอีกสูตรหนึ่ง
แม่นครับ ครับที่จริง
ครับ แต่ว่าเลขบนนี่ก็อาจารย์ก็ เพิ่งจะกลับมาได้ครับผมลองเบิ้งไปน้ำกันงวดนี้ครับ
ลองลองเบิ่งลองเบิ่งเลขบนน้ำกันว่าเนี่ยสิมีให้เห็นบ่ไอ้หาเก้าซี่เนี่ยเพราะว่าสิมียื่นแล้วตัวนึงยื่นแล้ว
ครับ
แต่ว่าถอดออกมาคือหากับเก่านั่นเลข มันมันสิบ่เข้าหมู่ดอกว่านี่สังเกตเบิ่งเลย
แม่นครับผม ครับ
แต่เขาเลขมันก็ออกบ่งามได้ล่ะออกบ่คือหมู่เด้ตัวใดดังมันบ่มาได้เลข
แม่นครับ ดังอยู่บ่อาจารย์สามหก
หกสามก็บ่ดังแต่ว่าก็ แต่หลายๆอาจารย์เพิ่นให้ตัวเดียวกันไหมต้องซ่อมเบิ่ง
แม่น นี่จะมีแต่ในช่องเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์นี่บ่อาจารย์
ครับเพิ่นให้ ครับผมก็ว่าอยู่ก็มีอยู่
แม่นครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหลายๆอาจารย์ใส่กันกับหกสามมีแต่หกสามสามหกมาเลขไหม
แม่น ผมก็ยังว่าเอาขึ้นมาคำนวณนี่ก็ได้มาตรงกันหมดครับผม
จังว่า
<laughs>
เลขจากของคือออกมาพอตรงครับแต่สนับบันี
ครับ
เลขบ่น่าลงทุนกับหกสามหกหนึ่งเนี่ยของผมน่ะก็เลยโอ้ เอาจังใดก็ให้ผมผิดพลาดแล้วกันเนาะอย่าให้เออบ่ให้ให้ผิดพลาดบ่มาให้ให้มาหกสามเราก็จะถึงยกซ่อง
อืม แม่นครับผม ครับ
ครับจะให้ เอฟ ซี ถือแต่ว่าก็ลองลองเบิ่งว่าเลขบนเฮามัน สิแล่นบ่งวันนี้
ครับ
ผมว่า เอาเน้นหากับเก่านั่นล่ะ
แม่น
ครับ
เอา คลิปนี้ก็จะเป็นชุดสรุปบนสรุปล่างครับพี่น้องเนาะ
ครับ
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 คลิปหน้าขอเลขหลวงตาได้อาจารย์ครับผม
ครับครับผมครับ
ครับ เอาก็มาเชียร์กับสิรบกวนอาจารย์สำนีได้อครับผม ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เลขบนอาจารย์สายบุญครับพี่น้องเนาะครับ อาจารย์สายบุญวัดป่าครับ เพิ่นกะ เลขบนเพิ่นกะห่างหายไปหลายงวดอยู่ครับผมเพิ่นกะเลยกลับมาคำนวณอีกทีหนึ่งเพราะว่าสูตรกำลังเดินครับพี่น้องเนาะครับ หลักสิบเอาโทษที่ครับผมเสือนอนกินบน ห้าเก้าสี่ครับผมห้าเก้าสี่แล้วครับพี่น้องครับ ห้าเก้าสี่ ตัวประกบสองเจ็ดหนึ่งครับตัวประกบสองเจ็ดหนึ่ง ครับเพิ่นดึงเด่นวิ่งบนคือ ห้ากับเก้าครับ สองตัวบนสองห้าเจ็ดห้า หนึ่งห้า สองเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าครับผมครับ ก็จะเน้นที่สองหากับสองเก้าครับพี่น้องเนาะสองหากับสองเก้าครับ สามตัวบน หกสองห้าหกหนึ่งห้า ห้าสองเก้าห้าหนึ่งเก้าครับผมครับ เลขบนหนาลงทุนบนครับผมสามหกหกสาม หกหนึ่งหนึ่งหกครับพี่น้องเนาะครับมักก็เอาได้ครับผมครับ สำหรับเลขล่างครับพี่น้องครับเลขล่างสูตรนี้อาจารย์กะ ให้ก็มาเชียร์มาเบิงเป็นสูตรก็ถือว่าโอเคได้ครับผมเดินดีมากครับงวดนี้ก็คือได้ศูนย์สองตัวอาจารย์ก็เลยเอาอีกสูตรหนึ่งมาใส่ครับผมเป็นศูนย์กับสองได้ครับพี่น้องครับสองสูตรคือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะครับ ประกบคู่ครับศูนย์เก้าเก้าสอง ศูนย์แปดแปดหนึ่งครับผม เลขแต้มล่างของเพิ่นคือเก้าหนึ่งแปดแต้มร่วมนะครับผม แต้มเด่นที่สุดคือแต้มเก่าครับพี่น้องเนาะแต้มเก่าที่อาจารย์ประกบก็จะมี ศูนย์เก้ากับแปดหนึ่งครับผมศูนย์เก้าและแปดหนึ่งครับ เน้นไปที่แปดหนึ่งครับพี่น้องครับล่าง เอาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขอาจารย์สายบุญครับ เดี๋ยว อาจารย์จะมีเลขของหลวงตาน้ำได้ครับผมครับเพิ่นเอาไปเสี่ยงอยู่ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยมารับชมรับฟังกันใน คลิปหน้าครับผม ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับหนึ่งตุลาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ